สวัสดีครับ TeeLek กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ บิตคอยทำ new high เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ happy กันทุกคนเลยตอนนี้ เดี๋ยววันนี้จะมา อัปเดตพอร์ตกันนะครับ ก็ยังไม่มีเรื่องเล่าอะไรเนาะก็ อัปเดตพอร์ตกันไปก่อนนะครับ วันนี้แค่ new high ก็ happy แล้วนะครับ โอเค ครับเมื่อวานก็ sideway นะ เมื่อวาน sideway แล้วเราก็ ซื้อขายขายไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ บอทเราก็ทำการซื้อนะครับขายขาย เราก็ซื้อ2ไม้เนาะแล้วก็ขายขาย แล้วก็ซื้อ2ไม้ แล้วก็ขายแล้วก็ซื้อคืนประมาณนี้นะครับ แล้วมันตรงนี้ก็คือจุดที่ทำ new high ไป โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ บอท กำไรตอนนี้ก็เราได้มาประมาณครึ่งนึงแล้วนะครับ100ประมาณ500เนาะจาก 1,000 นะครับ ก็ ครึ่งทางแล้วนะครับ โอเค ไปดูพอร์ตกันหน่อยเนาะ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้ก็ ส่วน BTC USDT เนี่ยเราซื้อสะสม ซื้อขายขายเพิ่มไปเรื่อยๆเนาะมันก็เลยไม้ใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วน BTC USDC ก็จะยังเท่าเดิมอยู่เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ตัว Equity ของเราก็เป็น 1,484 นะครับ ก็ทำประมาณ 1,500 นะครับ ก็กำลังได้ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะโอเค ไปดู พอร์ตกัน ครับ ตอนนี้ขึ้นมาที่ 1,490 เนาะกำไรมา 600 เหรียญนะครับปื๊ดเดียว ตัวเส้นกราฟก็จะประมาณนี้เนาะ อย่างนี้แหละนะครับ มันก็จะ กำไรมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าผมลองคำนวณดูนะถ้า rate นี้นะครับ ถ้าความเร็วใน rate นี้อีกประมาณ 10 วันนะครับ 12 วันเราก็จะได้ เป็น 2,000 เหรียญและทำ 100% ได้นะครับ ตอนนี้ก็ทำ New High ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นต่อหรือว่าลงนะครับ ก็เราก็ไม่ได้เดาอนาคตเนาะแต่ว่า แต่ New High เราอาจจะ sideway อีกนะครับ ตอนที่ช่วงที่ sideway เราก็ซื้อขายขายก็ สร้าง cash flow กลับมาได้เหมือนกันเนาะ โอเคก็ประมาณนี้เรียบร้อย อึ๊บอ้าว โอเคครับ ก็ พอร์ตของเราก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตาม กลยุทธ์ของบอทนะครับ ตอนนี้ก็มีคน run บอทกับเราอยู่ประมาณ 5-6 คนนะครับ จริงๆผมอยากได้สัก10คนเนาะ ก็ยังมีพื้นที่เพิ่มอยู่ ถามว่าถ้าเข้าตอนนี้ จะเสี่ยงไหม เพราะตอนนี้เพิ่งทำ New High ไปก็ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็อย่างตอนนี้พอร์ตของเรานะครับ ที่จุดนี้ใช่ไหม เราจะมีเส้นที่เรียกว่าเส้น Karma Line ใหม่ เส้นนี้นะครับ เป็นเส้น Karma Line เป็นเส้นที่เอาไว้สำหรับ hedging เนาะ ถ้าเกิดมันตัดลงปุ๊บตรงนี้เนี่ย เราก็จะทำการ short นะครับ เพื่อ hedging พอร์ต เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะไม่ติดลบเพิ่มละ อาจจะมีการ ซื้อขายขายติดลบตรงนี้เพิ่มนิดหน่อยนะครับ ทีนี้ถ้ามาดูในตัวที่ผมคำนวณไว้เนี่ย ก็คือถ้าตอนนี้ มันตัดลงมาปั๊บเนี่ยนะครับ ตัวพอร์ตของเราเนี่ยจะติดลบอยู่ประมาณ200นะครับ200ของ 1,000 เนาะ เพราะเงินต้น 1,000 ลบลงมา200นะครับ แล้วก็เราจะต้องใช้ margin ในการ short ด้วยนะครับ ก็เผื่อเงินไว้อีก150เนาะ เพราะฉะนั้นก็เราจะต้องมีเงิน100 360ประมาณนี้นะครับ ต้องใช้เงินเผื่อไว้ประมาณ360ซึ่งตอนนี้ก็ กำไรเราคือ 1,500ใช่ไหมเมื่อกี้ 1,500 ก็ ลงมาก็ยังเหลือๆนะครับ ยังไม่ได้ติดลบอะไรมากนะครับ จริงๆก็ เดี๋ยว ไม่แน่วันนี้อาจจะ ขยาย เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่า มันสามารถขยายไซส์เพิ่มขึ้นได้ไหม เพิ่มความเสี่ยงได้ไหม ตอนนี้เป็น 0.001 อยู่นะครับ อาจจะเพิ่มเป็น 0.012 หรือ 0.015 อะไรเงี้ยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ทำกำไรมากขึ้น แล้วก็ ทำ 100% ได้เร็วขึ้นนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ก็ แหมอยากมีเงินสัก300ล้านนะ นี่ยังคิดอยู่เลยนะว่า ทำบอทเสร็จแล้วเนี่ย ถ้า ไม่มีเงินเนี่ย ถ้าไม่มีเงินจริงๆเนี่ยไปบวชนะ ไปบวชแล้วก็ได้เงิน ค่าทำบุญมารายวันเนี่ยที่ผมเคยบวชก็ไปก็จะได้เงินตอนที่เราไปนอกสถานที่เนาะไป เป็นเงินในซองอ่ะประมาณนั้นก็จะได้เฉลี่ยนู่นแหละประมาณวันละ200 300 500ก็บางวันก็ไม่มีแต่ถ้าได้ก็คือโหเยอะเหมือนกันนะวันละ500วันละ300นี่ก็ ไม่ธรรมดานะครับ ก็ได้เงินมาปุ๊บก็เอาเข้าบอทนะให้บอทมันทำงานไป บวชสักพรรษาหนึ่งก็รวยแล้วนะ <laughs> แหมอิจฉา พระจังเลยได้ตั้ง300ล้าน โอเคช่างมัน ก็หมดแล้วนะครับวันนี้ขำๆไป ใครที่ยัง ที่สนใจอยากจะเปิด เชื่อมบอทกับเรานะครับก็ยังมีที่ว่างอยู่นะครับก็ ทักเข้ามาได้นะครับเราก็เดี๋ยว วันนี้ผมอาจจะทำ อธิบายกลยุทธ์แบบละเอียดให้แยกเป็นอีกวิดีโอหนึ่งเนาะให้เข้าใจเพราะว่าก็มีคนถามมาเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นจะเป็นยังไงถ้าอย่างนี้จะเป็นยังไงจะพอร์ตแตกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวเล่าสรุปให้ในอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเควันนี้ก็ น่าจะหมดประมาณนี้ครับใครที่ มีคำถามก็ทักแชทเข้ามาคุยได้นะครับหรือคอมเมนต์ข้างล่างได้ ก็คุยกันสนุกๆนะครับผมชอบเวลาคนทักเข้ามาคุยนะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับอยากให้มัน New High ไปเรื่อยๆเนาะโอเค งั้นก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ